เราก็ มีความสุข ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับ เราก็มีความทุกข์ ต้องไป สอบถามเพิ่ม นะครับ อันนี้เป็นปัจจุบัน ส่วนการดูคลิปใน YouTube เช่นคลิป ที่พูดนี้อธิบายถึงแสงไม่ปรากฏ ที่ไฟนี้ ก็เมื่อท่านได้รับชมมันก็เป็นอดีตไปแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ จะต้องได้รับ การนำ นะครับ โดยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เราพูด ลงไป ที่มือถือเรานะครับ ในโหมดวิดีโอ มีทั้งภาพและเสียงนะครับ คลื่นเสียงที่เป็นภาษาไทย ที่ประกอบด้วยองค์ความรู้ต่างๆ ก็จะถูก บันทึกเอาไว้ ใน โทรศัพท์มือถือ ของเรา นะครับ แล้วก็แปลงเสียง ที่เราพูดไปนี้นะครับ ส่งออกไป เป็นคลื่นเสียงไปในอากาศ นะครับ ไปสู่ มือถือ หรือคลื่น หรือเครื่องรับ อีกเครื่องหนึ่ง ที่อยู่ไกลออกไป โดยมีตัวนำก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ความเร็วคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็ใกล้เคียง กับความเร็วแสงนะครับ เมื่อ เครื่อง ของบุคคลที่สอง นะครับ ได้รับคลื่นจากอากาศ ก็จะแปลงคลื่นเสียง โดยกรรมวิธี ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในเครื่องเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะจากคลื่นเสียงที่ในอากาศ เข้าไปที่เครื่องบุคคลที่สอง ก็จะแปลงออกมาเป็น ภาษาพูด นะครับ อันนี้ก็คือความหมายของ ทั้งหมดที่พูดมาก็คือความหมายของไฟครับแสงไม่ปรากฏ ที่ไฟนะครับ แต่ถ้าเป็นคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้าโลก เช่นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโลก ขั้วบวก ขั้วโลกเหนือ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ขั้วโลกเหนือ และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ขั้วโลกใต้ ที่ผ่านอากาศ นะครับ พวกนี้เป็นคลื่นก็เป็นพลังงานนะครับ ก็จะเสียดสี กับอากาศ นะครับ เสียงออกมา ก็เป็นเสียงความถี่ ซึ่ง เราจะต้อง ตั้งใจนะครับ จิตจะต้อง มีความตั้งใจ ก็คือการปฏิบัติธรรมภาวนา นะครับ โดยใช้เสียงในการปฏิบัติธรรม เทียบเคียงกับ การใช้ลมในการปฏิบัติธรรม ก็คือ สัมมาสติ สัตว์ก็ ฟัง มีความตั้งใจฟังนะครับ เสียง ที่ออกมาโดยมีคลื่นแม่เหล็ก